สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดีเจดาด้าตอบชัดหลังเคยปกป้องมะตูมยันไม่ได้ช่วยปกปิดไทม์ไลน์ผิดก็คือผิดกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกับกรณีที่ชาวเน็ตสงสัยไทม์ไลน์การติดเชื้อโควิดของดีเจมะตูมหลังเจ้าตัวออกมายืนยันว่าในงานวันเกิดของตนเองเมื่อวันที่ 9 มกราคมไม่มีดารานักแสดงมาร่วมงานจนเมื่อวานนี้เข้าโอ๊ตคาริสนักร้องวงแอซิดวิดีโอคอลเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดผ่านทางรายการแฉ ที่มีมดดำคชาภาดีเจเชาเชาและดีเจดาด้าดำเนินรายการว่าเพิ่งรู้ว่าตนเองติดโควิดเมื่อคืนนี้พร้อมยืนยันไม่เคยไปงานวันเกิดของดีเจมะตูมซึ่งวันที่ 8 มกราคมตนถือเค้กไปที่คอนโดของมะตูมส่วนวันที่ 9 มกราคมไปงานวันเกิดมะตูมไม่ทันจึงไปหาเพื่อนที่ชื่อปีโป้แทนซึ่งล่าสุดชาวเน็ตได้เข้าไปสอบถามความคิดเห็นของดีเจดาด้าเพื่อนสนิทของดีเจมะตูมหลังก่อนหน้านี้ดีเจดาด้าเคยออกมาปกป้องเพื่อนว่ารู้สึกอย่างไรกับข่าวที่มะตูมบอกว่าไม่มีดาราร่วมปาร์ตี้วันเกิดคุณอ่านข่าวในรายการและยืนยันเคียงข้างมะตูมตลอดแต่เมื่อสักครู่ทางรายการบอกแล้วว่ามีดาราร่วมในฐานะที่คุณเป็นสื่อจะตอบเรื่องนี้อย่างไรด้านดีเจดาด้าตอบกลับว่าวันนี้ได้อ่านข่าวนี้แน่นอนว่ามีดาราอยู่ในงานด้วยซึ่งส่วนตัวเพิ่งรู้พร้อมทุกคนและทีมรายการก็กำลังตามข่าวและหาข้อมูลยืนยันทางรายการไม่เคยช่วยมะตูมปกปิดข้อมูลแต่เรานำข้อมูลจากการที่มะตูมโฟนอินในรายการต่างๆจากนั้นชาวเน็ตอีกรายเข้ามาสอบถามว่าแสดงว่ามะตูมพูดไม่จริงแล้วเอาไปติดใครต่อใครอีกเหนื่อยใจที่มีดาราแบบนี้ซึ่งดีเจดาด้าตอบกลับว่าผิดก็ว่ากันไปตามผิดยอมรับมะตูมผิดจริงและพวกปกปิดไทม์ไลน์ก็ผิดขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ